เทคนิคการดูแลไม้ผลที่มันออกทั้งปี คือไม้ผลชนิดนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับไม้ผลที่มันจะออกเป็นฤดูกาลฤดูกาลละครั้งปีละครั้งอะไรอย่างนี้นะฮะแต่อันนี้เนี่ยคือมันออกมาตลอด สิบห้า วันออกที เดือนหนึ่งออกทีอย่างเงี้ยมันออกมาเรื่อยๆ ไม้ประเภทนี้นะครับมันจะออกผลได้มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของธาตุอาหารครับมันจะแตกต่างกับไม้ผลที่ออกตามฤดูกาลอันนั้นน่ะออกเพราะความเครียดแต่ไม้พวกนี้ออกเพราะความอุดมสมบูรณ์ถ้าอุดมสมบูรณ์มันจะออกอยู่เรื่อยๆ งั้นผมเล่าตั้งแต่แรกเลยนะฮะ อันดับหนึ่งนะฮะ เราก็เตรียมที่ดินก่อนนะฮะ เราจะปลูกตรงไหน เราจัดเตรียมที่ดินให้เรียบร้อยครับ ขุดหลุมฝังจุดไว้เรียบร้อยเลย เตรียมชี้จุดไว้เลยเลยว่าจะลงตรงไหนบ้าง เมื่อเราขุดหลุมเรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม เป็นตัวประเดิม เพราะว่าปุ๋ย เจ ซี หกสาม สาม ตัวนี้นะฮะ ช่วยปรับโครงสร้างดิน บำรุงสภาพดิน แล้วก็กำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่มันค้างค้างหรือตกค้างอยู่ในพื้นที่ที่เรากำลังจะปลูกอยู่ คือเซ็ตให้มันเรียบร้อยก่อน เปรียบเสมือนเราจะกำลังมีลูกค้ามานอนรีสอร์ทใหม่ เราก็ต้องซักผ้าปูที่นอนอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหม ปุ๋ย เจ ซี หกสาม เป็นปุ๋ยเอาไว้ซักดินโดยเฉพาะ ใส่ลงไปก่อนเลยครับ สองกำมือต่อหนึ่งหลุมครับ แล้วก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันกับดินที่อยู่ในหลุมนั้น ปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วันเพื่อให้ปุ๋ยของเราเนี่ยมันปรับโครงสร้างดินบริเวณนั้นก่อนเมื่อมันปรับเรียบร้อยแล้วครบ สิบห้าถึงสามสิบ วันแล้วเราก็เอาต้นไปลงนะฮะตามเทคนิคของเพื่อนเลยนะฮะจะลงแบบไหนแล้วแต่เทคนิคของเพื่อน พอลงเสร็จปั๊บฝังกลบเรียบร้อยก็หว่านปุ๋ย เจ ซี หกสาม อีกหนึ่งครั้ง ทีนี้หนึ่งกำมือต่อหนึ่งต้นลงตุ้มลงไปเลยนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็บำรุงต้นตามปกติเลยครับ ตามตารางที่อยู่ตรงนี้เลย แล้วแต่ว่าเขาอายุขนาดไหนจะหว่านปุ๋ยเม็ดในปริมาณเท่าไหร่ต่อต้นดูตามตารางนี้เลยผมไม่พูดตามนะฮะ เพื่อนๆพอศึกษาข้อมูลตรงนี้ได้เลย ส่วนปุ๋ยน้ำครับ ช่วงเวลาที่ต้นมันยังไม่ถึงวัยในการออกดอกออกผล แนะนำว่าควรจะใช้คือปุ๋ยน้ำ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ปุ๋ยน้ำ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง คือปุ๋ยเอาไว้บำรุงต้นโดยเฉพาะ มันคือปุ๋ยน้ำเพื่อย่นย่อระยะทาง ต้นไม้มันจะเก็บกักอาหารเอาไว้อยู่ที่ใต้ใบการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำเข้าทางใบ แสดงว่าเราย่นย่อระยะทาง เราจะได้มีปุ๋ยทั้งสองก๊อก คือก๊อกที่มาจากดินกับก๊อกที่มาจากใบนะครับ ก็ฉีดพ่นไปเลย ถ้าทางที่ดีควรจะใช้ร่วมกับฮิ้วครับ พืชตระกูลนี้จะใช้ฮิ้วหนึ่งหรือฮิ้วสองก็ได้ ถ้าฮิ้วหนึ่งก็คือบำรุงต้น บำรุงให้กินปุ๋ยเก่งขึ้น ฮิ้วสองเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือป้องกันเชื้อโรคเชื้อราด้วยตัวนี้ใช้ได้ทั้งสองฮิ้วแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือก แต่ถ้าเกิดเป็นผมนะ ผมก็จะเลือกฮิ้วสอง เพราะฮิ้วสองมันครอบคลุมมากกว่า ฮิ้วหนึ่งอ่ะส่วนมากแล้วเขาจะใช้กับไม้ล้มลุก ไม้ที่มีอายุที่สั้น ฮิ้วสองเนี่ยเป็นไม้แบบเป็นไม้ยืนต้น เป็นไม้ที่มีอายุที่ยาว เป็นไม้ที่มีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราอยู่เป็นประจำก็ใช้ฮิ้วสอง อันนี้เหมาะกว่า ฮิ้วสองจะจะครอบคลุมมากกว่านะครับ และใช้แอคมี่ครับ ผสมใช้แอคมี่ แค่ผสมฉีดพ่นเดือนละครั้งก็พอ นะครับตัวแอคมี่นะส่วนปุ๋ยน้ำเนี่ยเราจะฉีดพ่นห้าวันครั้งเจ็ดวันครั้งสิบห้าวันครั้งสามสิบวันครั้งแล้วแต่เพื่อนๆเลยซึ่งความถี่ที่น้อยที่สุดคือห้าวันครั้งไม่ควรจะต่ำกว่านี้ถ้าเกิดต่ำกว่านี้เดี๋ยวปุ๋ยมันจะมากเกินไปก็ฉีดพ่นแล้วแต่เพื่อนๆส่วนแอคมี่เนี่ยผสมใช้เดือนละครั้งก็พอนะครับถ้าเกิดว่าใครมีงบประมาณยังคงเหลืออยู่ใช้ The Hero ครับตัว The Hero จะช่วยทำให้ต้นไม้เนี่ยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ระบบเซลล์ของร่างกายของต้นไม้เนี่ยมันดีมากขึ้นแถมยังมีตัวทำให้เจริญอาหารด้วยนั่นคือวิตามิน บี หนึ่ง ต้นไม้ก็จะเจริญอาหารมากขึ้นภูมิคุ้มกันก็จะแข็งแรงมากขึ้นเติบโตได้ไวมากขึ้นและถ้าเกิดใครมีงบประมาณเหลืออยู่ก็ให้ใช้พลัสวันตัวพลัสวันคือกรดอะมิโนช่วยบำรุงพวกฮอร์โมนสำหรับต้นไม้เปรียบเสมือนคล้ายๆเด็กอะฮะเด็กกำลังวัยกำลังโตมันก็ต้องมีฮอร์โมน growth hormone อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเจ้าตัวพลัสวันมันจะช่วยกระตุ้นทำให้ระบบฮอร์โมนของต้นไม้มันดีมากขึ้นมันก็จะทำให้ส่งเสริมในการทำงานในระดับเซลล์ได้ดีมากขึ้นต้นไม้ก็จะโตไวเห็นผลได้ไวมากขึ้นก็ใช้ฉีดพ่นแบบนี้ไปก่อนเมื่อพอถึงช่วงวัยที่เขาเริ่มออกดอกออกผลได้แล้วเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วยผลได้แล้วทีนี้แล้วค่อยสลับกันครับสลับกันใช้สลับกันใช้ยังไงก็คือเราก็ต้องบำรุงต้นด้วยแล้วก็ต้องบำรุงดอกผลด้วยซึ่งไม้ประเภทนี้นะฮะมันจะใช้แคลเซียมโบรอนในปริมาณที่สูงมากๆเลยเพราะฉะนั้นมันต้องสลับใช้ระหว่างปุ๋ย เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง กับ F plus แล้วก็ Plus วันกับ Plus ทู ต้องสลับกันใช้สลับกันใช้ยังไงคือถ้าสมมุติว่ารอบการฉีดพ่นครั้งนี้เราใช้ปุ๋ย เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง กับ Plus วันรอบการฉีดพ่นครั้งต่อไปต้องใช้ F plus กับ Plus ทู คือเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่า สามศูนย์หนึ่ง กับ Plus วันเนี่ยเอาไว้ทำอะไร ส่วน F plus ครับ ตัว F plus มันคือแคลเซียมโบรอน มันจะช่วยส่งเสริมทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันออกผลได้อย่างต่อเนื่อง ส่วน Plus ทู ครับ ตัว Plus ทู มันจะช่วยส่งเสริมในด้านของคุณภาพครับ ถ้าอยากได้ปริมาณต้องใช้ Plus วัน อันนี้คือเพิ่มปริมาณ ถ้าอยากได้คุณภาพต้องใช้ Plus ทู เพราะ Plus ทู มันคือน้ำตาลทางด่วนน้ำตาลทางด่วนพอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันจะกระตุ้นทำให้ต้นไม้เนี่ยดูดซึมน้ำตาลเข้าไปสะสมอยู่ในลูกของเขา ผลที่ได้มันจึงมีคุณภาพมากขึ้น ทั้งสีทั้งกลิ่นทั้งรสชาติทั้งน้ำหนักมันได้หมดเลยนะครับ ถ้าเราใช้พัททูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพัทวันก็ขาดไม่ได้ เพราะว่ามันต้องผลิตฮอร์โมนขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นต้องสลับกันใช้ครับ งวดนี้ใช้พัทวัน งวดต่อไปใช้พัททู งวดนี้ใช้พัทวัน งวดต่อไปใช้พัททู แบบนี้เป็นต้น ค่อยเปลี่ยนกันทีละงวด เพื่อนๆอาจถามว่าแล้วใช้ทีเดียวรวมกันได้เลยไหม มันก็ได้แหละ แต่ว่า ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ เป็นอันตรายไหมไม่เป็นอันตราย แต่ผมไม่อยากแนะนำเท่าไหร่ ให้ใช้สลับแบบดีแบบนี้ดีกว่า งวดนี้ใช้อย่างหนึ่งงวดอีกงวดหนึ่งใช้อย่างหนึ่ง ส่วนฮิวส่วนเดอะฮีโร่ส่วนแอคมี่ใช้เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกัน ก็ฉีดพ่นไปแบบนี้ครับ ฉีดพ่นไปเรื่อยๆฉีดพ่นไปเรื่อยส่วนปุ๋ยเม็ดก็ใส่ เราจะใส่เดือนละครั้ง สาม เดือนครั้งได้หมดครับ ก็ใส่ไปแบบนี้ครับ ก็บำรุงอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ตามอายุของต้นไม้สำหรับใครที่อยากจะฉีดพ่นปุ๋ยน้ำแบบทางโดรน เราจะคำนวณยังไงดี เมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือ ห้าถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือถ้าเกิดเป็นเดอะฮีโร่เนี่ยก็คือ หนึ่ง ช้อนตวงต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร อันนี้เป็นกรณีที่เราฉีดพ่นแบบตัวโยก แล้วก็เดินฉีดพ่นไปเอง แต่โดรนเนี่ยมันจะมีความไวในการฉีด ฉีดละออง ละอองมันจะไม่ได้หนามากเหมือนเราฉีดพ่น ถ้าเราเดินฉีดพ่นเนี่ยเราจะมีความหนาความบางที่แตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าเราจะเดินเร็วเดินช้าจริงไหมแต่ถ้าเกิดโดรนเนี่ยมันเดินอย่างคงที่ครับ เพราะฉะนั้นการคำนวณปุ๋ยน้ำที่จะฉีดพ่นทางโดรน เราต้องดูก่อนครับว่า หนึ่ง รอบของโดรนฉีดพ่นได้กี่ไร่ เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำในปริมาณนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องคำนวณว่าน้ำในโดรนเนี่ยมันมีปริมาณเท่าไหร่ ไม่สนใจครับ มันอยู่ที่ว่าโดรนตัวนั้นเนี่ยวิ่งได้กี่ไร่ ซึ่งผมคำนวณไว้นะครับถ้าเป็นปุ๋ยน้ำนะฮะ ปุ๋ยน้ำฮิวแอคมี่ตัวพลัสทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะ สิบ ซีซี ต่อหนึ่งไร่ เดอะฮีโร่ หนึ่ง ช้อนตวงต่อหนึ่งไร่ ก็ต้องไปดูว่าโดรนตัวนี้มันวิ่งรอบหนึ่งกี่ไร่ ถ้ามันวิ่งรอบหนึ่งห้าไร่ เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำอย่างละ ห้าสิบ ซีซี ลงไปในโดรน แล้วเดอะฮีโร่ห้าช้อนตวงใส่ลงไปในโดรน เขาก็จะใส่น้ำให้เต็มปริมาณโดรนนั้น เพื่อนๆอาจจะดูว่าโหยมันเข้มข้นขนาดนั้นเหรอ ใช่ครับ มันอาจจะเข้มข้นครับ เพราะโดรนมันวิ่งเร็ว มันไม่วิ่งจ่อ มันวิ่งแบบเป็นละออง เป็นละอองไป ดังนั้นเราใช้วิธีการนี้ครับในการคำนวณ ย้ำอีกครั้งนะฮะ ปุ๋ยน้ำ แอคมี่ ฮิว พัท อย่างละ สิบ ซีซี ต่อหนึ่งไร่ ส่วนเดอะฮีโร่ หนึ่ง ช้อนตวงต่อหนึ่งไร่ โดรนตัวนั้นวิ่งรอบหนึ่งกี่ไร่ก็ใส่ในปริมาณนั้นได้เลยไม่ต้องดูว่าน้ำในโดรนมันมีปริมาตรเท่าไหร่ ใช้การตวงแบบนี้ได้เลยครับ
ส่วนปุ๋ยตัวอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยแล้วมันจะแตกต่างกันยังไง อย่างเช่น ปุ๋ยมูลค้างคาว หกสามสาม ทองล้น แปดสามห้า หรืออินทรีย์ทองล้นมันต่างกันยังไง คุณภาพไม่ต่างกัน ธาตุอาหารไม่ต่างกัน มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าออปชั่นเสริมของปุ๋ยแต่ละชนิด หรือคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มันอยู่ที่ว่าต้นไม้ประเภทนี้เนี่ยมันจะเหมาะที่จะใช้ปุ๋ยตัวไหนเป็นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีออปชั่นเสริมพิเศษก็คือมีซิลิก้านาโน มีแคลเซียมในการเคลือบทำให้มันมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดิน ปรับโครงสร้างดินซักดินให้สะอาดกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดิน แถมยังมีเชื้อจุลินทรีย์ครับทำให้การย่อยโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเป็นไปได้ง่ายมากขึ้น และยังมีเชื้อไตรโคโดมาเพื่อช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดิน ซึ่งตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของ Join&Coin ที่ตัวใหม่เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งครับคือมูลค้างคาวหกสามสาม หกสามสาม เหมือนกันครับ ความโดดเด่นความเป็นพิเศษก็คือมีมูลค้างคาวเป็นส่วนผสมหลัก ซึ่งมูลค้างคาวนี้นะฮะก็มีธาตุอาหารครบอยู่แล้ว และมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันมีมากเป็นพิเศษนั่นคือกำมะถันในตัวมูลค้างคาวอยู่แล้ว แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ทนร้อนได้ดีจากอิสราเอลนะฮะ ส่วนทองล้นทองล้นเนี่ยเป็นปุ๋ยห้าพลัง มีคุณสมบัติพิเศษนั่นคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกที่จะช่วยทำให้มีการปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานมากขึ้นกว่าเดิมตัวนี้เนี่ยคือปุ๋ยกินทนกินนาน ส่วนทองล้นอินทรีย์อันนี้คือเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีธาตุอาหารเป็นส่วนผสมจึงไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคนที่เป็นออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะได้แบบออร์แกนิกนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือมีส่วนผสมของมูลสัตว์ต่างกับปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม อันนี้จะใช้กากอาหารคนในการเป็นวัตถุดิบเพื่อทำปุ๋ย เพราะฉะนั้นจะมีปุ๋ย เจ ซี หกสาม อย่างเดียวที่ได้ขึ้นทะเบียนเครื่องหมายฮาลาลได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือมันมีค่าเท่ากันหมดเลยนะครับ มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับต้นไม้ประเภทอะไร ส่วนประเภทของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองยี่ห้อด้วยกันนะครับ คือ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง อันนี้เอาไว้บำรุงต้น บำรุงใบบำรุงรากกับ F Plus แคลเซียมโบรอน อีกค่ายหนึ่งเป็นค่ายของทองล้น ทองล้นเขาก็มีปุ๋ยน้ำของเขาเหมือนกันนะครับ นั่นคือ เจ ซี Grow หนึ่ง อันนี้ก็บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนะครับ กับ เจ ซี Grow สอง อันนี้บำรุงดอกผล แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน แต่ลักษณะคือเท่ากับมันคือปุ๋ยน้ำเหมือนกันเพียงแค่แตกต่างตรงที่ว่าคนละค่าย สามศูนย์หนึ่ง กับ F Plus เนี่ย อันนี้เป็นค่ายของ หนึ่ง อินทรีดิน เจ ซี Go เนี่ยเป็นค่ายของทองล้นนะครับ ส่วนกรดอะมิโนฮะ plus วัน plus ทู plus วัน คือกรดอะมิโน ก็จะเท่ากับ Growth วัน Growth วัน กับ plus วัน คือกรดอะมิโนเหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งคือน้ำตาลทางด่วน plus ทู บำรุงดอกบำรุงผล plus ทู ตัวนี้ก็จะเท่ากับ Growth ทู นะฮะ plus วัน plus ทู เป็นค่ายของ เจ ซี หกสามสาม ส่วน Growth วัน Growth ทู เป็นค่ายเดียวกันกับมูลค้างคาว หกสามสาม คุณลักษณะความสามารถไม่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากค่ายไหนหรือตัวไหนก็ตามนะฮะ ไม่มีตัวไหนเหนือกว่าตัวไหน แต่เพียงแค่ว่าตัวไหนมันจะเหมาะกับต้นไม้ที่เพื่อนๆกำลังใช้อยู่เท่านั้นเอง บางอย่างเหมาะกับต้นไม้แบบนี้ บางอย่างก็เหมาะกับต้นไม้อีกอย่างหนึ่ง คือดีดีเท่ากันหมด แต่ต้นไม้นั้นๆจะเหมาะสมกับตัวไหนมากกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับคุณลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันของผลิตภัณฑ์แต่ละค่าย อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันแบบหลังไมค์ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับต้นไม้อะไรแล้วผมแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษ แต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันใช้กันได้หมด ที่เราเห็นรีวิวในตามอินเทอร์เน็ตถามว่ามันจริงไหมมันถูกต้องไหมถูกต้องมันจริงมันใช้ได้กันหมด แต่อันไหนมันจะเหมาะและคุ้มค่ามากกว่ากันเท่านั้นเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆตัดสินใจ ส่วนตัวผมเองผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ของที่มันเหมาะสมมากที่สุดเพราะผม ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้แล้วแล้วก็เห็นผลจริงๆ จะได้เกิดความประทับใจมากที่สุด แล้วก็จะได้กลับมาซื้อซ้ำสินค้ากับผมนั่นเอง ส่วนฮิวฮิวจะมีอยู่สี่สูตรด้วยกันนะฮะ ตัวฮิวเนี่ยมันคือไคโตซานนะครับ ไคโตซานเป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นออร์แกนิก ผลิตมาจากเปลือกหอย เปลือกกุ้ง เปลือกปู เปลือกปลาหมึกนะครับ ทำให้ต้นไม้เนี่ยกินปุ๋ยเก่งขึ้น เจริญอาหารมากขึ้น แล้วก็ดักจับเชื้อโรคเชื้อราได้ดีได้ดีอีกด้วยนะครับฮิวเนี่ยจะมีอยู่สี่สูตรครับ ก็คือฮิวหนึ่ง ฮิวสอง ฮิวสาม ฮิวสี่ ฮิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุก เน้นเรื่องของการเติบโตไวนะครับ กินปุ๋ยได้เก่ง ฮิวสองจะเพิ่มเติมเรื่องของการกำจัดเชื้อโรคเชื้อรา เคลือบเชื้อโรคเชื้อราโดยเฉพาะเหมาะสำหรับไม้ยืนต้นนะครับ ฮิวสามอันนี้เป็นไคโตซานสำหรับสัตว์น้ำ ก็ทำให้สัตว์น้ำของเราเนี่ยเจริญอาหารมากขึ้น กำจัดเชื้อโรคเชื้อราทั้งในตัวของสัตว์น้ำ แล้วก็ดักจับเชื้อโรคเชื้อราและสารพิษที่อยู่ในน้ำอีกด้วย และฮิวสี่นะฮะเป็นไคโตซานสำหรับสัตว์บกนะครับ ก็จะทำให้สัตว์ของเราเนี่ยกินอาหารเก่งขึ้น เจริญอาหารมากขึ้น แล้วก็กำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเขา ฮิวเนี่ยจะทำให้สุขภาพของต้นไม้และสัตว์ดีขึ้น สีสวยขึ้น ขนงามมากขึ้น กำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ เจริญอาหารด้วย
เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ คือไม้ผลที่ออกตลอดฤดูกาลเนี่ย การเน้นย้ำในการบำรุงเขาเนี่ย เราต้องบำรุงทั้งต้นของเขา การเจริญเติบโตของต้น และต้องบำรุงดอกผลของเขาด้วย จึงต้องใช้วิธีการสลับฉีดเพื่อให้เขาเนี่ยได้กินปุ๋ยที่บำรุงทั้งต้น และบำรุงทั้งดอกผลของเขา ผลผลิตของเขาก็จะไม่ขาดคอก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ